สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับผมก็สิ้นเดือนกันแล้วนะครับผมก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับผมไม่เล็กน้อยดิมันก็เยอะพอสมควรนะครับผมอ่ะโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมกาวคริปโตสลัดจอยตรงนี้นะครับผมเป็น คิว อาร์ Code จิ้มได้เลยนะครับผมหรือโอนโดยตรงและก็ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับผมมี Copy Trade นะครับผม Bitget นะครับผมตอนนี้สมัครในวันสุดท้ายนี้แล้วนะครับผมก็จะได้โบนัสเทรด สี่สิบห้า USDT กันแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีเขาเรียกว่าไงอะมีแพลตฟอร์มนะครับผมที่เขาเรียกว่า Proof of Reserve นะครับผมเดี๋ยวเขาจะขึ้น list ใน Proof of Reserve ด้วยนะครับผมโอเคแล้วอย่าลืมนะครับผมทายผลฟุตบอลโลกด้วยนะครับผมใต้ลิงก์ description นะครับผมอ่ะโอเคก็วันนี้มีเรื่องสำคัญนิดหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับ Solana นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในใน part ของ Solana แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคก็นี่เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม Bitcoin ในวันนี้นะครับผมเอาถ้าเกิดว่าเราดู time frame อ่ะหนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับผมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเรามีเรื่องของการหลุดเส้นเทรนตรงนี้นะครับผมหลุดเส้นเทรนขึ้นไปข้างบนนะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรนะครับผมก็คือว่าเดี๋ยวมันจะลงมา test ช่วงประมาณสักหนึ่งหกหกเจ็ดอ่ะประมาณนี้นะครับผมหนึ่งหกหกอ่ะหนึ่งประมาณนี้นะครับผมเนี่ยก็ยังไงเวลามันขึ้นเนี่ยมันจะต้องลงมา test อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าคนเนี่ยเวลามันพุ่งปุ๊บใช่ป่ะมันก็จะมีการแบบเขาเรียกว่าอ่า correction แล้วก็ test ฐานเล็กน้อยนะครับผมก็มุมมองที่ว่าตอนนี้นะผมก็มีอ่า volume ขึ้นมาบ้างพอสมควรนะครับผมเนี่ยก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมเราก็มองว่าเฮ้ยมันน่าจะขึ้นแล้วหรือยังนะครับผมก็ผมก็มองว่ามันใกล้ที่จะขึ้นแล้วแหละเออเดี๋ยวมันก็จะมีการ sideway อีกเล็กน้อยนะครับผมแถวๆนี้แหละเออไม่ไปไหนหรอกแต่ว่าทีเนี้ย อาร์ เอส ไอ นะครับผมมันเส้นมันห่างกันเกินนะครับผมแล้วมันชนเส้นตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมา test ก่อนอ่า test ถ้าถ้า test แล้วอยู่แถวนี้ได้นะผมบริเวณสักประมาณไม่เกินหนึ่งหกห้าเนี่ยก็ถือว่าน่าจะขึ้นแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Bitcoin เอาง่ายๆเลยสั้นๆนะครับผมนะโอเคแล้วถ้าเกิดว่าดู time frame มันนะผมใกล้แล้วใกล้แล้วเออนี่เราเปิดมา time frame มันนะผมเราก็จะเห็นว่าเอ๊ตรงนี้มันใกล้สุดแล้วหรือยังนะครับผมก็โอกาสที่มันยังไหลลงอยู่เนี่ยมันมีอยู่นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันไหลลงมานานมากจนกระทั่งมันเป็นศูนย์แล้วอะเออเนี่ยมันสิบมาตลอดเลยนะผมดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะมีโอกาสที่จะมีการเด้งๆขึ้นมาบ้างแถวๆประมาณสักหนึ่งเจ็ดห้าเออ ก็รอดูกันต่อไปนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเส้นนี้เส้นนี้เอาอยู่นะเส้นนี้เอาอยู่เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงประมาณแสนดอลหรือ แปดหมื่น ดอลได้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Bitcoin นั่นเองโอเคสำหรับเรื่อง Solana นะผมอ่ามันมีการอายัดนะครับผมอายัดเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้ถอนไม่ให้ขายไม่ให้ฝากไม่ให้ย้ายโอนอะไรทั้งสิ้นเลยนะผมจะกลายเป็นว่าเป็นเรื่องดีจริงๆมันเรื่องดีนะครับผมก็กลายเป็นว่าไอ้เจ้า Solana ที่โดนอายัดนะครับผมจากอามิดาอะไรเนี่ยของไอ้เมีย เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับผมเนี่ยเมียแซมอ่ะ มันก็เลยแบบ เหมือนโดน burn ไปแล้วหกปีอะครับผมมันก็เลยแบบทำให้ supply ในตลาดเนี่ยหายออกไปเลยนะครับผมหายไปเลยนะเออตรงนี้ซึ่งอายัดไว้มันก็เป็นระยะเวลาแบบ ก็นานอยู่นะเออจนกว่าคดีมันจะเสร็จด้วยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยอ่า Solana ตอนนี้นะผมก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกมากเลยนะก็ใครที่สะสม Solana ไว้นะผมก็อุ่นใจกันบ้างนะผมตลาดก็จะเริ่มขึ้นแล้วแล้วก็เกิดอ่า bullish divergence อยู่พอสมควรนะผมใน time frame วันเนี่ยก็อ่ารอให้มันขึ้นประประมาณสักยี่สิบหกดอลเนี่ยอันเนี้ยน่าจะ confirm ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมเริ่มที่จะอ่าเก็บเก็บมามาแล้วนะครับผมเนี่ยก็สักพันดอลสองพันดอลอะไรอย่างงี้นะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Solana เนาะ อ่ะ ดู time frame เล็กๆกันก่อนนะครับผม time frame เล็กๆเนี่ยก็ประมาณสักสี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ๊มันยังไม่ทะลุออกไปนะครับผมแต่ว่า Bitcoin เนี่ยมันทะลุไปแล้วนะครับผมก็มีโอกาสที่จะ ทะลุตาม Bitcoin กันไปนะครับผมเนี่ยสำหรับ Solana ในวันนี้นะครับโอเคแถมอีกสักตัวนะครับผมก็คือ Near นั่นเองนะผม Near เนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น falling wedge นะครับผมใน time frame หนึ่งวันใช่ไหม อ่า time frame สี่ชั่วโมงสิเออใช่ไหมอ่ะตรงนี้นะผมก็มีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนเทรนนะครับผมออก มันอาจจะออกข้างตรงนี้นะผมก็กลายเป็นว่าออกข้างจริงด้วยนะครับผมซึ่งการออกข้างตรงนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าจะพอเหมาะพอควรนะผมสำหรับในการเก็บของนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดว่าเนียเนี่ยเห็นป่ะ ตัวอื่น สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่ตัวนี้ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยเจ้าตัว เนียเนี่ยเองเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนดีกรีนะครับผมนี่ก็เริ่มมีโค้งอย่างนี้นะครับผมแล้วมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับผมนี่ก็รอดูกันต่อไปว่าเจ้าตัวเนียเองนะครับผมมันก็จะ เปลี่ยนเทรนตรงนี้นะครับแล้วมันมีการ test ตรงนี้แล้วด้วยใช่ไหมเออก็มีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนเทรนขึ้นไปเป็นขาขึ้นนะครับผมก็มีสูงนะตรงนี้โอเคก็วันนี้สั้นๆง่ายๆเรียบง่ายนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เก็บของนะอ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะครับผมสำหรับในการเก็บของนะไม่ว่าจะเป็น spot นะครับผมแต่ว่า future นี่อาจจะต้องระวังระวังนิดนึงนะครับผมเวลามันกระชากอะไรเงี้ยก็ อ่ะพอร์ตแตกง่ายนะครับผมนะเพราะว่าช่วงนี้มันกระชากแรงนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย